สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาต่อกันใน I'm on Observation Duty ห้า ในด่านที่ ห้า นะครับ ที่มีชื่อว่า The Market นะครับ ด่านนี้กลับมาในรูปแบบเดิมนะครับ คือจะเป็นการจับผิดนะครับ แล้วก็ชี้แจงนะครับ เป็นรายการรายการ เล่นถึงด่าน ห้า ไม่ต้องบอกอะไรมากมายนะครับจำให้ได้จับให้เจอแล้วก็อย่าตายนะครับ เริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ shelf นี้จะมีของวางอยู่ สี่ ชิ้น ถัง ดับเพลิงประตูที่ปิดไว้ เออเก้าอี้สองขั้น ของในชั้นเนี่ยผมมาจำยังไงดีวะ ต้องแน่นทุกอันละกันจำแบบนี้ต้องแน่นทุกอัน อันนี้ก็ต้องแน่นทุกอัน เอาเฉพาะของที่น่าจำเป็นนะ ต่อไปป้ายที่เขียนว่า welcome รถเข็น ตะกร้า ต้องเช็คอุ้ยของมันชิ้นเล็กมากนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะจำได้หรือเปล่าด้วยสิข้าวสารขนมเป็นขวดแล้วก็เป็นขวด มองยากอะมองยากจริงด่านนี้ ผมจำไว้เป็นโซนๆแล้วกันว่าโซนของสดจะต้องมีของสดเท่านั้นและรูปภาพจะเป็นชายหญิงแล้วก็ผลไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นมันไม่ควรจะมีเจ้านี่อยู่ตรงนี้ป่ะ และตรงนี้ก็เหมือนจะมีอะไรแปลกๆด้วย ดูผิดที่ผิดทางนะครับ พัดลมที่ต้องหมุน ตาแรกผมว่าจริงๆแล้วน่าจะยับพอสมควรนะครับว่าจำอะไรไม่ได้เลย โอเคในห้องตรงนี้จำไว้ว่าเป็นห้องพัก รูปภาพผู้หญิงถือร่มพัดลมที่เปิดอยู่ขนมหนึ่งห่อแล้วก็แก้วกับจาน เก้าอี้ที่ล้มขยะสองถุงเก้าอี้สามตัว ผมไม่แน่ใจว่าในโซนเช็คเอาท์หรือว่าโซนจ่ายตังค์เนี่ยเกี่ยวกับจอทีวีหรือเปล่า ถ้าเป็นทีวี anomaly ให้แจ้งได้ก่อน ได้เสียงแปลกๆครับ เสียงแบบนี้คือ distortion ถ้าจำไม่ผิดที่ซอยหนึ่งนะครับเป็น distortion ถึงจะมองไม่ออกนะครับ แต่เสียงในเวลามาทีไรมันจะเกิด distortion น้อยๆตลอดเวลาเลย แต่ไม่รู้ distortion ยังไงนะครับ ฟังจากเสียง ภาคนี้ distortion สังเกตเห็นได้ยากมากนะครับ เฮ้ยขยับซึ่งหน้าเลยอย่างนั้นเหรอ ฉันกลัวละจ้ากลัวแล้วอย่าโผล่มาเลย ฉันกลัวแล้วไม่นะ ห้องเนี้ยมันเล็กน้อยนะครับผมจำได้แล้ว ผมจำได้ขึ้นใจและภาพก็เปลี่ยนแปลงไปเพราะที่แรกไม่ใช่ภาพนี้ ห้องมันเล็กครับก็เลยเก็บแป๊บเดียวแล้วก็จำได้หมดละ แล้วก็โซนนี้ของล้มนะครับเพราะผมจำได้ว่าของนะมันจะมี สี่ อัน อันนึงหายไปคือมันล้มอยู่ตรงนี้ ก็เป็นโซน frozen ของแช่แข็ง ต้องจำไว้โซนของแช่แข็งนะครับตรงนี้เป็น object movement มันต้องมีปะเอ๊ะเมื่อกี้อุ้ย light anomaly แสงกระพริบมันมีอะไรขยับปะเหมือนคุ้นเคยแล้วก็ไม่คุ้นเคยในเวลาเดียวกันน่ะโอ้ผลไม้ลอย produce เป็น object movement โอเค นับว่าได้ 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 โซนนี้ของแรง โซนนี้ของแรงต้องระวังให้ดี โอเค โซนนี้เหมือนเดิมจำไว้ให้ดีนะ ตาแรกมักไปได้ประมาณตีสองถึงตีสองครึ่งนะครับ และยังไม่มีข้อความแจ้งเตือนว่าเรากำลังพลาด เพราะฉะนั้นผมว่าเราทำได้ดีแหละ แล้วก็พัดลมปิดนะครับ ตรงนี้ผมจำได้ห้องนี้เนี่ย ใน break room เนี่ย พัดลมต้องเปิดตลอดเวลานะครับ มันจะมีเสียงพัดลมดังตลอด เอ๊ะ ที่แรกก็มีหลอด นี่มีมีประแจ มีประแจโผล่ขึ้นมาบนนี้ ที่ frozen เป็น extra object ไม่รู้สึกคุ้นเคยเลยสักนิดเดียว อันนี้หายไป อันนี้หายไปผมจำได้ข้างๆอันนี้มันจะมีของอยู่ จริงด้วยครับ ต่อไปตรงซอยตรงนี้เป็นของหายแน่นอนครับ หลักสูตรเดิมนะครับ ของเพิ่มของลดของขยับ ใช่ปะของขยับเหรอซึ่งมันย้ายที่เหรออ๋อมันย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เฮ้ยอย่าบอกนะว่า take เดียวผ่านปกติทำได้ยากมากนะครับ take เดียวผ่านนะส่วนใหญ่ก็จะไปได้ประมาณตีสองครึ่งถึงตีสามครับในการ run ครั้งแรก แล้วมักจะไปได้ไกลสุดคือ run ครั้งแรกครับครั้งต่อไปจะเริ่มค่อยๆหดลงเรื่อยๆมีจุดแปลกๆที่พื้นครับตรงนี้ตรงซอยสองนะครับเป็น other แล้วกัน พวกจุดแปลกๆหรือว่ารอย mark แปลกๆหรือว่ากราฟฟิตี้แปลกๆใช้คำว่า other ทั้งหมด อุ้ย เฮ้ยนายไม่ได้กินกล้วยธรรมดานี่ไม่เอาเขาสอนกันแล้วว่าอย่าเล่นกล้วยเขาไม่เล่นกับของกินจะกินก็กินดีๆไป เอออย่าอย่าเล่นให้เห็นดิไปเล่นตรงตรงนู้นตรงหลังเคาน์เตอร์นะไม่มีใครเห็นเข้าใจว่ากล้วยมันคุ้นเคยรอบนี้นายไม่ได้มาแคะสะดือแล้วไม่มีเวไถให้แล้วนะปกติก็ยังให้เพื่อนมาช่วยล้างสะดือให้นี่นายมาเล่นกล้วยกันซึ่งหน้าแบบนี้เลยอะแล้วพูดไปก็เหมือนลามกแต่มาเล่นกล้วยจริงๆนะเชี่ยมาอมอมดูดดูอยู่นั่นแหละมันต้องปอกเปลือกก่อนแล้วค่อยกินเปลือกกล้วยมันขมอย่าไปกินเลยไม่อร่อยแล้วหน้าคนก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับเป็นตาเปลี่ยนเชี่ยเจอคนเล่นกล้วยไปซึ่งหน้า <laughs> ทำตัวไม่ถูกเลยแม่ไม่เคยสอนหรอว่าอย่าเล่นกล้วยไม่ มีช้อนเพิ่มนะครับที่แรกไม่มีช้อนอันนี้เป็น extra object นะครับตรง break room โอ้แล้วก็เปลี่ยนนะครับตรงนี้แรกเป็น frozen กลายเป็น cold fish เฉยเลย อันนี้เปลี่ยนแปลงไปนะครับเปลี่ยนแปลงกับเห็นชัดมากๆเลยครับอันนี้เอาเป็นที่ frozen นะครับเป็น picture anomaly แถมรู้สึกว่าลอยด้วยนะครับลอยๆด้วยไม่ค่อยใส่ใจในการทำเท่าไหร่นะครับเหมือนเอาเทคมาแปะเฉยๆก็ยังปกติดี ไม่ค่อยเจออะไรแปลกๆระหว่างรอก็เหมือนเดิมโอ้ยตกใจ เฮ้ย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 ใจเย็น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 เอาดิเอาดิเป็นมวยนะเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิกดแจ้งแล้วกดแจ้งแล้วไม่กลัวหรอกนะ ตกลงไอ้นี่มันเป็นตัวอะไรอะครับ มันเป็นตัวเราเจอที่บ้านในตาที่แล้วป่ะเออว่ะน่าจะให้กล้องซูมไปมากกว่านี้หน่อยเชี่ยอดทำปกเลยก็ดีก็ดีก็ดีตีสามปุ๊บของมาเลยครับตามที่คิดเอาไว้ถ้าผมจะเล่น take เดียวผ่านจริงเหรอไม่น่าดีนะ ไม่รู้นะครับหรือไม่ตอนนี้มันก็กำลังก่อตัวแล้วผมไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วก็เจอตัวนี้อยู่ยืนนิ่งไม่แน่ใจว่านี่นับเป็นตุ๊กตาไม่นิ่งโอเคขอบคุณครับที่ check out นะครับ intruder คือยังไงครับจะรอคิดตังค์เหรอครับอะไรครับร้อยห้าสิบครับ ให้สองร้อยไม่ทอนนะ อ่ะมีคนนี้นะครับอยู่ก็ทำหน้าตาตีคิ้วใส่นะครับต้องเปลี่ยน Picture Anomaly ป่ะใช่ป่ะ สรุปคือห่อขนมอยู่ในหมวดหมู่ของ Picture Anomaly โอ้ Abyss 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 โอเคครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นนะจ๊ะเอาเป็น Break Room เกิด Abyss Present ขึ้นมา Abyss ถ้าปล่อยแพ้นี่แบบไม่ยอมแก้ก็จะถูกปรับแพ้เนาะ แต่ภาพคู่นี้ไม่มีการขยับเลยนะครับแล้วก็มีหัวอะไรไม่รู้โผล่มานะครับในชั้นของของหวานด้วย ใส่เป็น extra object มันเป็น object มั้งแล้วตาช่างตาช่างตาช่างมันจะมีการหมุนไหมอ่ะไม่แน่ใจนะ อืม เฮ้ย ตกใจ เชยเมื่อกี้โซนอะไรนะ โซน produce ใช่ไหมถัดจากโซน produce อันหนึ่งเป็นซอยหนึ่ง intruder หนึ่งสองสาม
Oh my god.
คนต้า สวย
You don't.
you going to อะไรนะ เมื่อกี้ฟังไม่ทันเผลอกดแจ้งก่อน เชี่ยจ่อหน้ากล้อง เมื่อกี้น่าจะฟังก่อนว่าป้าเขาพูดอะไรอ่ะ ไม่ทันฟัง ไม่น่าเชื่อ เอาประตูเปิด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  เล่นด่านนี้แล้วแบบ <laughs> สมองของฉัน ตื่นขึ้นมาก่อน wake me up wake me up inside พอของมันยิบย่อยเกินไปแล้วมันแยกประเภทไม่ถูกอะนะ พอมันยิบย่อยเกินไปแยกประเภทไม่ถูกแล้วก็ตีห้าแล้วครับ โอ้ของลอยขอบคุณ ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่เล่นไปแล้วก็คิ้วขมวดนะครับ ไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่าสามารถทำได้ แต่ภายใน สามสิบ นาทีนี้ถ้าไม่มาฆ่าฉันฉันก็ชนะแล้วนะ มันจะง่ายไปนะ ไม่น่าดีนะ การปล่อยให้ชนะแบบนี้มันง่ายเกินไปนะ ถ้าฉันสามารถชนะได้นี่เกมนายก็ไม่ได้เจ๋ง ขนาดนั้นนะ รีบๆหายไปไวๆนะ เร็วๆเข้านะ <laughs> ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเกมนี้ งั้นก็เหลือเวลาแค่ สิบห้า นาทีที่มันจะฆ่าผมไม่ทัน ซึ่งบอกตามตรงว่าไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าผมจำทุกอย่างได้หมดแล้ว ช่วงท้ายวิดีโอต้องรอหน่อยนะ แต่ควรจะฆ่าฉันเร็วกว่านี้สิ ไปฝึกกันใหม่ได้น้อง อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง เอ๊ะกำแพงเปลี่ยนสีป่ะ รู้สึกว่าผนังเปลี่ยนสีนะครับ ตรงนี้ ตรง Frozen เป็น Other ไปโอ้ยนับเลย นับต่อไปเลย นับไปเลย นับไปเลย ไม่เท่าไหร่ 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 ปล่อยมือ เฮ้ยชนะแล้วเว้ย ไม่ยากสักนิดเดียวนะครับด่านนี้วิแก้ไปได้สามสิบ anomaly เลยอะ ธรรมดาที่ไหน ก็ถือว่าอย่างที่คิดไว้นะครับ ด่านที่เป็นแบบจิ้มของแจงประเภทเนี่ย มันจะไม่ค่อยโหดมากนะครับ เท่าด่านที่เป็นแบบด่านเลขคู่นะครับ ตามธรรมเนียมของเรานะครับ ไปสำรวจหน่อยดีกว่าครับว่าด่านหกเป็นยังไง ไปแค่ survey สั้นๆนะครับนะ ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย อู้หู อะไรเนี่ยมุมมอง กว้างงี้เลยเหรอมีทั้งหมดเก้าห้องนะครับ ยับ บอกเลยว่ายับ อูภาพอย่างเยอะ ยับแน่ๆ แถมภาพมุมใกล้ด้วย บอกเลยว่ายับ ชัวร์ยับ ยับแน่ๆ <laughs> ยับ <laughs> เริ่มยิ้มแห้งเหงือกเริ่มแห้งแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า และนี่คือ I'm on Observation Duty ห้า ในด่าน The Market นะครับ ก็ถือว่าดีครับ ต้องมาลุ้นว่าด่านต่อไปเนี่ย จะร้องเป็นหมาไหมนะครับ แต่ด่านนี้บอกตามตรงว่ายิ้มสบายๆนะครับใครดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า